สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ ศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2568นะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้นะครับนะฝนตกนะครับฝนตกปลอยๆนะครับฝนตกเริ่มลงเม็ดหนาแน่นขึ้นมาแล้วนะครับ มาให้แล้วงัวงามนะครับงัวงามงัวหัวโล้น งัวงามงัวหัวโล้น นะครับ สูง145นะครับ งัวงามงัวหัวโล้นครับสูง24เป็นอยาก24
3บ่34,000บ่
เนี่ย ไม่กล้าซื้อดอก เปิดมาลักสองนะครับ วอนได้กันอยู่นะครับ โอ้สาวตัวนี้ สาวงามพร้อมนะครับสาวงามโอ้ สาวหน่อยจังหวัดนะครับเล่
14,500ไอ้
14,500นะครับ14,500นะครับเอาแน่นๆนะครับ เนื้อแน่นๆนะครับสูง130บวกนะครับ ชาโลเล่นั่นครับ 14,000นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
083
083
37
37
009
009
52ครับ
52นะสนใจโทรมาสอบถามเรื่องชาโลเล่นะครับ เนื้อแน่นๆนะครับ สูง135บวกนะครับ ครับ ชาโลเล่ โอ้ งัวหาวงัวหาวนะครับ เนี่ยลำบากนะครับฝนมือฝนตกเนี่ยงัวหาวทั้งงัวหาวทั้งเปียกทั้ง ครับ เปิดลักสองนะครับ หางเบียดอ๋อได้กันแล้วตอนนี้ ได้กันบ่ เอาว่ามัน สูบยาแล้วก็ใจเย็นๆนะ ให้ราคากัน สาวหน่อยงามๆแบบสูง140ตัวมันดีดีนะครับ นะครับติดลูกผสมหูกระทบมาหน่อยนึงนะครับ เบิ่งงัวเหลี่ยม33 มันเกินค่านะครับเป็นเปิดมา33นะครับ เวียดนามซื้อหลักสองนะครับ สองตัวเนี่ย
จริงๆให้2,000
24 25เต็มที่นะครับ เวียดนามให้ครับขอราคา ครับ งัว เพิ่นเปิดมา30,000นะครับ ครับ
22,000 22,000
ได้กันมา22 22ครับ สิได้กันมา22ก็ โอ้ มัน หนังหนาๆ18เปอร์เซ็นต์ ครับ มันถูรถมานิดนึงนะครับมีห้อยมีแผลนิดนึงนะครับถูรถมานะครับ เสียวจักตัวเนี่ย ครับ สาวหน่อย สาวหน่อยงามๆก็มีอยู่นะครับ สาวหน่อยงามๆนะครับ นางหนาๆย่นๆนะครับแต่ว่าสีเบิ่งบ่ชัดนะครับงัวเปียก <laughs> งัวเปียก งามๆจักบาทนะครับ
18,500
18,500ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
แม่น โทรมาเลย 095
ครับ 095
710
710
1869
1869นะสนใจโทรมาสอบถาม
บอกคนรถส่วนสูงส่วนหยังก็
เรียบงามนะครับร้อยนะเครื่องดำเนี่ยครับหนังหนาย่นนะครับโครงสร้างดีนะครับง่วงงามนะครับ 18,000เปิดมานะครับเนี่ย18,000ครับ ในห่างท่านใดครับ สูบยากันอะไรใจเย็นๆนะครับกำลังต่อ <laughs> ยังฆ่ากันอยู่นะครับ นะครับ หลักสามกับหลักสองเนี่ยไกลกันเติบอยู่นะครับ ครับ นี่รุ่นนี้จังสิขึ้น30,000ได้นะครับเนี่ยนะครับ รุ่นนี้จังสิขึ้นหลักสามได้นะครับนะครับ145บวก150นะครับ150บวกนะครับเนี่ยนะครับ หนาๆอ้วนๆใหญ่ๆยังสิขึ้นหลักสามได้นะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ค่อนข้างจะ แบบนั้นแบบครับไปยางเลาะเบิ่งกันข้างใน มีตัวเป็นตะเบิงบ่นะครับ ซื้อยากขายยากวันนี้ครับ ฝนตกฝนตกนะครับหน้าฝนกับนี่ครับ ช่วงนี้ก็ทำใจเอานะครับ นะครับ โอ้นะเวียดนามซื้อหลายนะครับนะครับร้อยน้อยนะครับ ร้อยหมื่นนะครับ ร้อย8,000 9,000 หมื่น 12,000นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ครับเวียดนามซื้อดีนะครับร้อยนั่นนะครับ งัวโค้งงัวจอย งัวจ่อยงัวจ่อย นี่แม่นไหมครับนี่ แม่นไหมครับนี่ บ่แม่น นะ คนกินเขานะ เจ้าของงัวยางเด่น งัวพอค่ำนะครับ สาวจอยจอย
ตัวไหนหลายกว่าหันแล้ว 77นะ ตัวไหน6,500ยังบ่ขายพุ่น ตัวไหนเท่าไหร่นั่น โอ้ยบ่หยังก็ได้ ตัวเมียมันก็ว่า ตัวเมียมัน
ครับมื้อนี้ซื้อยากจักหน่อยครับ นะครับย่างยากนะครับ ครับ ได้กันแล้วบ่เนี่ย ได้กันแล้วตัวนี้ ครับเป็นได้กันนี่เราครับ เพิ่นสิได้กันบ่ อ้วนๆได้กันบ่
ได้15,000แล้ว
15,500แม่แยกลูกนะครับ บ่จอยปานใดเด้นะครับ 15,000นะสูง135นะครับ ตัวนี้15,000นะครับ ราคาเปิดความนี้มันเนาะต่อได้อีกนะ15,000มันก็สินะเพิ่นก็ เปิดไว้เพิ่นก็สิว่าเพียงๆกันเพิ่นเด้อ
ว่าเขียนนะครับ
15,000 อันนั้นทางนั้นเวียดนะฮะมันกำลังต่อเพิ่นกำลังต่ออยู่ในห้างเวียดเพิ่นกำลังต่อนะครับชาโลเล่นะครับ เวียดนามกำลังสิซื้อชาโลเล่นะครับกำลังต่อกันอยู่นะครับทางเพิ่นนะครับ กำลังต่อกันอยู่นะครับ ชาโลเล่สูง135บวกนะครับอ้วนๆใหญ่ๆยาวๆ นะครับ